มาเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถกระบะ Vigo 4 ประตูไว้ใช้งานนะคะ คลิปนี้นะมีมาตอบโจทย์กันเลยเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะ 4 ประตูโรงงานเครื่อง 2.5e ปี 2010 นะคะสำหรับตัวนี้เป็นโฉมหน้ายักษ์ VN Turbo แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ 144 แรงม้าดีเซลโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่าคันนี้น่าสนใจตรงไหนบ้างนะคะสำหรับกระจังหน้าอย่างที่บอกเลย เป็นโฉมหน้ายักษ์นะคะ ขอบคิ้วก็จะเป็นโครเมียมมีไฟตัดหมอกมาให้ครบ แล้วก็ไฟหน้าใสกิ๊บเลยนะคะ เป็น multi reflector บนฝากระโปรงจะมีจมูกด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ด้านบนนะคะ สีขาวเดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยมีการกลับสี แล้วก็เสริมหล่อด้วยล้อแม็ก TE นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 พร้อมกับยาง all terrain นะคะ ดอกเต็มๆนะคะล่องลึกๆใช้งานยาวๆเลยนะคะสำหรับยางตัวนี้นะคะ คุ้มมากๆ นี่ให้ดูรายละเอียด ซุ้มล้อก็ได้สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีการตัดต่อนะคะคันนี้แชสซีสวยทั้งเส้นเลยนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีดามแน่นอน รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก แล้วก็ไม่มีจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ติดคิ้วกันสาดให้แล้วทั้ง 4 บานด้วยนะคะ มือจับมีที่รองกันรอยเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดดูรายละเอียดภายในกัน ก็ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในของ Vigo คันนี้จะเป็นสีเบจนะคะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูนี่ แผงประตูเดิมๆ ตะเข็บเดิม ซีลลูกยางเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คน็อตไม่ขยับนะสำหรับคันนี้นี่ให้ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุดมีครบทุกเม็ดแน่นอนครบหมดนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้มี central lock ตัวนี้จะบุด้วยหนังนะคะดูแลรักษาง่าย ตัวซอกนะคะ ซอกน็อตแก้มไม่มีขยับไม่มีไขตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน นี่รายละเอียดซอกเดิมตะเข็บเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจมาลองชมมาลองขับได้นะคะ หรือว่าอยู่ไกลดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลย อันนี้ก็ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ก็สะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูเลขไมล์กันด้วยคันนี้ไมล์วิ่งไป 232,000 กว่าโลนะคะ นี่สภาพสวยๆเลย พวงมาลัยสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้าน สำหรับปี 2010 ตัว E นะคะ ตัวจอเป็นจอ Android Pioneer นะคะ เป็นแบบทัชสกรีน แอร์เย็นเฉียบนะคะ ใช้งานได้ปกติ คอนโซลสวยๆ สภาพภายในสมบูรณ์ ตัวเกียร์เป็นธรรมดา 5 จังหวะนะคะ หรือว่า 5 สปีด ดูคอนโซลกลางสภาพสวยๆเลย แล้วก็ภายในนะคะ หุ้มเบาะหนังให้ใหม่แล้วทั้งคันเลย ใช้งานกันยาวๆ เป็นเบาะหนังสีเบจ นี่ดูรายละเอียดตัวเบาะสภาพใหม่ๆเลย พื้นพรมก็สะอาดน่าใช้งานนะคะ พี่ๆท่านไหนหาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังเลยแถมกล้องบันทึกด้านหน้าให้ด้วยนะคะ เพดานสวยๆขาวๆนะนี่ สภาพเดิมๆสมบูรณ์เลยนะคะนี่เพดานสวยๆขาวๆ เดี๋ยวมาดูสันกระดูกงู สันกระดูกงูก็ให้พี่ๆได้เห็นว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะไม่มีร่องรอยการไล้ตัดต่อหรือว่าทำสีมานะคะพวกซับในพวกนี้ไม่มีการตัดต่อหรือไล้ทำสีนะคะรถเดิมๆประตูซอกโตโยต้านะคะดูปั๊มโตโยต้าชัดเจนน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์ทุกอย่างก็อยู่ครบหมด นี่เลยนะคะเหลี่ยมน็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอด ภายในจะเป็นสีเบจนะคะมีพรมกระดุมให้ทั้งคันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังกัน ห้องโดยสารด้านหลังอย่างที่บอกไว้ว่าหุ้มเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันเลยให้พี่ๆไปใช้งานกันได้ยาวๆนี่พื้นพรมก็เป็นพรมกระดุมนะคะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะน่าใช้งาน นี่สภาพภายในกว้างๆสมบูรณ์ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหา4ประตูไว้ใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยดูสติกเกอร์ประตูเดิมๆหมด เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดแน่นอน พี่ๆท่านไหนที่ติดตามน้ำอยู่แล้วก็ดูคลิปน้ำจะเห็นหลายๆคลิปเลยน้ำถ่ายชัดเจนมากๆนะคะดูซอกกระบะเม็ดอาร์คนะคะดูไม่มีร่องรอยการไล้ทำสีนะนี่เม็ดอาร์คกลมคมชัด รถก็เป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยกลับสี แชสซีนะคะไม่มีตัดไม่มีดามสวยทั้งเส้นแน่นอนนี่ดูสภาพเดิมๆ นี่เลยนะคะสภาพสมบูรณ์เสริมหล่อด้วยล้อแม็ก TE นะคะพร้อมกับตัวยาง All Terrain นะคะ นี่ด้านข้างก็มีสติกเกอร์ Prerunner ตัวท้ายก็จะเป็นตัว E นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟรมดำนะคะไฟท้ายแบบ LED รมดำ มีกันชนท้ายให้พร้อม เดี๋ยวมาดูด้านล่างกัน สำหรับด้านล่างมียางอะไหล่ให้ครบเช่นเดียวกันนะคะโช้คคู่หลังจะเป็นKYB นะคะตัวนี้จะเป็นโช้คคู่หลัง KYB นะคะช่วงล่างสมบูรณ์ เดี๋ยวมาดูตัวท้ายกันบ้างนะคะ สำหรับตัวท้ายนะคะก็ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานแต่อันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงว่ามีการทำสีนะคะสีด้านหลังอันนี้มีการพ่นทำสีมานะคะอันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงเลยแต่รถเดิมไม่มีโดนนะคะรถไม่มีโดนเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆจากโรงงานไม่มีการไล้นะคะแต่มีการทำสีมา อันนี้ก็แจ้งกันตามตรงพี่ๆท่านไหนรับได้นะคะโอเคเพราะว่ารถมันไม่โดนจริงๆนะคะมาดูได้นะคะรับได้ก็มาเลยนะคะอันนี้น้ำก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ตัวนี้สีขาวเดิมไม่เคยมีการกลับสีนะคะรถเดิมทั้งคันนะคะ นี่ดูท้ายรายละเอียดดีสีเงาวับเลยนะคะ เนียนมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกัน ก็ในส่วนของตัวรายละเอียดฝั่งซ้ายเดี๋ยวให้ดูนี่หัวน็อตซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะรถสภาพเดิมๆปั๊มโตโยต้าน็อตไม่มีขยับ คือรถมันสภาพเดิมๆนะคะตรงไหนเก็บน้ำบอกหมดนะคะก็ชัดเจนนี่ดูเม็ดอาร์คนะคะเม็ดอาร์คชัดเจน ตรงนี้ไม่มีการไล่นะคะไม่มีการไล่ทำสี สภาพก็เดิมๆเลยนะคะตัวนี้ รายละเอียดภายในยังสวย เป็นเกียร์ธรรมดา ซอกตะเข็บด้านหน้าฝั่งซ้ายนี่เลยน็อตแก้มไม่มีขยับไม่มีไข ก็ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดตัวรถเลยนะคะภายนอกภายในหน้าหลังซ้ายขวาให้ดูหมดนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคานะคะตอนนี้ปรับลงมาแล้วนะคะจาก 375,000 เหลือ 355,000 บาทเท่านั้นเองนะคะรับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยนะคะเป็นตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail D4D นะคะ144แรงม้าดีเซลโรงงานเลยนะคะ สำหรับด้านหน้าก็หน้าเดิมน็อตไม่มีขยับไม่มีไขดู mark สีนะคะดู mark สีชัดเจนนะคะยังมีให้เห็นคานด้านล่างก็ไม่มีการตัดต่อไม่มีการไล่ทำสีเพราะว่ารถมันไม่ได้โดนมานะคะไม่มีการไล่ทำสีแน่นอน ปั๊ม5หลักนี่เม็ดอาร์คกลมนะคะตัวคานนี้คือไม่มีการไล่ทำสีนะคะดูสติกเกอร์หมดนะคะเพราะว่าคานตัวนี้มันจะอยู่ด้านในมากๆเลยนะคะมันไม่จำเป็นต้องทำสีอยู่แล้วนะคะถ้าไม่ได้โดนมา นี่ดูเม็ดอาร์คด้านในอยู่ครบหมด นี่เม็ดอาร์คชัดเจน น็อตแก้มนะคะนี่น็อตแก้ม นี่เลยนะคะ ABS นะคะตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรก ABS นี่ก็ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมปั๊ม R ด้านในซับใน ปั๊ม R ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงนะคะเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขนะฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คชัดเจน สภาพสมบูรณ์เครื่องยนต์แห้งๆนะคะนี่เครื่องยนต์แห้งๆเลย มาร์คสีตามจุดก็มีให้เห็นชัดเจนด้วยนะคะ สภาพสมบูรณ์ ตัวนี้ก็จะเป็น Air 4 นะคะ น้ำยานะคะนี่ใสๆนะไม่มีคราบสนิมหรือแบบตะกอนเลยนะคะ น้ำยาใสๆกันเลย นี่ น็อตไม่มีขยับ ห้องเครื่องสมบูรณ์คลีนๆนะคะนี่ดูน็อตไม่ขยับสติกเกอร์ด้านหน้านะคะ ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบหมด เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด แก้มนะคะ ซ้ายขวาไม่มีขยับไม่มีไข เพจเดิมโรงงานมก.ก็อยู่ครบหมดนะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้ำได้นะ หรือว่าดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจอยากชมรถก็มาดูได้เลยนะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มาดูเล่มมาลองชมมาลองขับได้ เครื่องยนต์นะคะ มาร์คสีตามจุดต่างๆชัดเจน ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยไข สติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซีลตะเข็บก็เดิมๆโรงงาน ปั๊มโตโยต้าชัดเจน นะคะ สนใจโทรหาน้ำได้เลยนะคะ 0834626966 ฝากช่วยกดถูกใจ กดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของน้ำกันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ